สวัสดีค่ะ ราศีกุมภ์นะคะ ในเดือนสิงหานะคะ ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ ราศีกุมภ์ในเดือนสิงหา การงาน การเงิน ความรัก คนโสดนะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไร เราจะเปิดทีเดียวแล้วก็ค่อยมาอ่านทีเดียวนะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไร โอเค จับมาได้เลยเนาะ มาเริ่มการงานก่อนนะคะ ราศีกุมภ์ ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับการงานนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการเงินนะคะ ราศีกุมภ์ ในเดือนสิงหาเนาะ ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ อันนี้ก็เรื่องคนมีคู่นะคะ หรือว่าคนคบกันว่าเออเป็นแฟนกันแล้วนะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรในเดือนสิงหานะคะ ทีนี้ก็มาเกี่ยวกับข้องคนโสดนะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับคนโสดนะคะ ไม่ใช่ดวงใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ให้ใช้วิจารณาในการรับชมนะคะ แล้วก็สรุปไพ่ให้นะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไร โอเค มาดูเรื่องการงานนะคะ รา ราศีกุมภ์นะคะ ว้าว โอ้ my god ราศีกุมภ์คะ การงานนี้เกี่ยวข้องกับคนหลายคนไหมนะคะ เหมือนมีคนหลายคนก็จริงนะ แต่มีคนคุยแค่คนเดียวเองหรือเปล่านะคะ ราศีกุมภ์ ส่วนที่เหลือนะ เหมือนแค่คุยกันแต่คุยคุยกันน้อยมากนะคะ นะคะ ราศีกุมภ์นะคะ แต่ให้ระวัง ไม่รู้ว่ามีเรื่องปัญหาอะไรกันไหมนะคะ เกี่ยวข้องกับเงินและเกี่ยวข้องกับการซื้ออะไรที่เป็นทรัพย์สมบัติไหม แล้วก็เหมือนไม่ลงตัวกันไหม ราศีกุมภ์นะคะ เหมือนมีเรื่องเครียดเนาะ เรื่องการงานนะคะ ทำงานเกี่ยวกับคนจำนวนเยอะไหมนะคะ ราศีกุมภ์นะคะ อ่า มาดู มาดูเรื่องการเงินนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับการเงินนะคะ การเงินถ้าเหลือก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ถ้าอยากได้อะไรก็ต้องกล้าหน่อยนะคะ เรื่องการเงินนะคะ ราศีกุมเนาะ อาจจะหมดไปกับท่องเที่ยวหรืออะไรก็ได้นะคะ ราศีกุมเนาะ นะคะ เรื่องการเงินนะ ถ้าคุณอยากได้อะไร คุณต้องการอะไร คุณก็กล้าหน่อยนะคะ คุณราศีกุมเนาะ มาดูเรื่องของคนมีคู่นะคะ ไพ่อยากบอกอะไร ว้าว คนมีคู่คะทะเลาะกันไหมอารมณ์ร้อนไหมนะคะ ต่างคนต่างอารมณ์ร้อนไหมเกี่ยวกับภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบไหมถึงจะทะเลาะกันยังไงก็อยู่เดี๋ยวก็กลับมาดีกันนะคะราศีกุมเนาะถึงจะไม่ค่อยพูดกันจะพูดน้อยหรืออะไรเดี๋ยวก็กลับมา คุยกันนะคะไม่รู้ว่าทะเลาะกันเกี่ยวกับมือ คนอีกคนอื่นไหมนะคะและทำให้เราทะเลาะกันนะคะเกี่ยวข้องกับคนอื่นไหมและทำให้เราทะเลาะกันถึงจะทะเลาะกันยังไงถึงจะอารมณ์ร้อนยังไงเดี๋ยวก็กลับมาเนาะอยู่ได้ไม่นานนะสำหรับคนมีคู่นะคะอ่ามาดูคนโสดนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับคนโสด คนโสดคะทำไมรู้สึกว่าเสียใจอะไรไหมนะคะเสียกำลังเสียใจกำลังอะไรไหมนะคะคนโสดตอนนี้คุณรู้สึกเสียใจอะไรไหมเหมือนคุณต้องพึ่งพาตัวเองนะคนโสดเหมือนคุณยังอยู่ตัวเองเนาะก็ ให้คิดเรื่องเงินนะนะคะคนโสดแต่ก็โอเคนะเรื่องเงินก็ถือว่า เงินก็คิดแต่ว่าเรื่องอันนี้ก็เครียดมากนะคะคนโสดให้ระวังนะคะเราเดี๋ยวนะเราต้อง อืม ถึงยังไงถึงคุณจะเครียดยังไงนะคะ คุณก็ต้องอาศัยแล้วต้องพึ่งพาตัวเองนะคะไม่มีใครช่วยคุณได้นะคะทางที่ดีเรารักตัวเองดีกว่านะคะราศีกุมนะคะให้รักตัวเองดีกว่าเพราะยังไงไม่มีใครช่วยเราได้นะคะราศีกุมนะคะเกี่ยวกับคนโสดเนาะเรื่องคนคุยยังไม่เด่นชัดนะหรือว่าเพิ่งอกหักมาเพิ่งอะไรมาไหมหรือว่าถ้ายังไม่อกหักไม่รู้ว่าจะ มีเรื่องทะเลาะให้ทำให้เราอันนี้ไหมเสียใจไหมนะคะราศีกุมหรือก็คนโสดไม่ค่อยหวานเท่าไหร่เนาะโดยรวมแล้วก็ ต้องพึ่งอ่า ต้อง เหมือนทำงานทำงานเอาเงินเอาเงินถึงเงินอาจจะไม่เยอะมากหรืออะไรแต่ก็ อย่างน้อยก็อันนี้นะคะพอแก้ไขได้หรืออะไรได้นะคะราศีกุมเนาะ นะคะเรื่องคนโสดเนาะคนโสดก็รู้สึกว่าน่าจะเพิ่งทะเลาะกันหรือว่าเพิ่งอันนี้กันไหมนะคะคนโสดไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะคะเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะเหมือนจะกำลังอกหักไหมหรืออะไรไหมนะคะส่วนคนมีคู่ก็อารมณ์ต่างคนต่างอารมณ์ร้อนนะความรักในเดือนสิงหาไม่ค่อยหวานนะคะคุณราศีกุมนะคะ ส่วนเรื่องการเงินนะคะคุณถ้าคุณอยากได้อะไรคุณต้องการอะไรคุณต้องกล้าหน่อยนะคะราศีกุมเนาะส่วนเรื่องการงานนะคะน่าจะมีปัญหากันเรื่องการแบ่งเงินไม่ลงตัวไหมหรือว่าแบ่งสมบัติอะไรกันไม่ลงตัวไหมนะคะเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะอาจจะมีเรื่องทะเลาะกันเนาะรู้สึกว่าเดือนสิงหาก็ค่อยๆนะใจเย็นๆหน่อยนะคะราศีกุมนะคะเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปด้วยดีนะคะให้ใจเย็นๆหน่อยนะกันนะคะ โอเคก็มีเพียงเท่านี้นะคะราศีกุมนะคะเจอกันเดือนหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ